คลอดแล้วนะครับสำหรับโปรแกรมรอบ2วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่ไปทำศึกชิงแชมป์โลกนะครับ ซึ่งนัดนี้ทีมชาติไทย ก็พร้อมที่จะทำการแข่งขัน ในรอบ2กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตารางคะแนนของแต่ละสายกันนะครับ สาย A นะครับ อิตาลี ฮอลแลนด์ เบลเยียม ปาเตริโกนะครับ ส่วนสาย B นะครับ ก็จะเป็นตุรกี โดมินิกัน ไทย และก็โปแลนด์ที่เข้ารอบไปนะครับ ซึ่งสายนี้เป็นงูกินหางกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสาย C กันนะครับ สาย C อันดับหนึ่งก็จะเป็นเซอร์เบีย อันดับ2สหรัฐอเมริกา อันดับ3แคนาดา แล้วก็อันดับ4เยอรมนีนะครับ ซึ่งสายนี้ เราจะต้องไปเจอ ส่วนสาย D นะครับ เป็นอันดับ1เป็นจีน อันดับ2บราซิล อันดับ3ญี่ปุ่น แล้วก็อันดับ4อาร์เจนตินานะครับ ส่วนโปรแกรมรอบ2ของสาวไทยนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ วันที่4ตุลานะครับ ทีมชาติไทยพบกับแคนาดาเวลา2ทุ่มตรงนะครับ แล้วก็วันที่5ตุลา ทีมชาติไทยจะพบกับเยอรมนีนะครับ เวลา2ทุ่มตรง แล้วก็วันที่7ตุลาเจอกับเซอร์เบียเวลา2ทุ่มตรงนะครับ แล้วก็นัดสุดท้ายวันที่8ตุลานะครับ เจอกับสหรัฐอเมริกา2ทุ่มตรงเช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมไปติดตามสาวไทยแล้วก็ให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ ซึ่งหลังจบเกม ที่ทีมชาติไทยเอาชนะโดมินิกันไปได้3-2 เซตนั้นนะโค้ชด่วนก็ได้ออกมาขอบคุณ นักกีฬาทีมชาติไทย โดยมีรายละเอียดคร่าวๆดังนี้นะครับ โค้ชด่วนฝากขอบคุณนักกีฬาทุกคนที่สู้ได้อย่างเต็มที่สุดความสามารถ แล้วก็ฝากคนไทยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ